สองดอกเนาะจ้ะ
บักใหญ่เลยครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
จ้า มาพ้อกับบ่าวสาวไทเลยนะจ้า จ้า มื้อนี้มาพ้อกันอยู่โคกเห็ดไคหม่องเก่า เวลากะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วจ้ะพี่น้อง รอบเช้าพ่อกับแม่มาบ่ได้หลายนะจ้ะพี่น้อง ได้คนละ 4-5 ขีดจ้ะ มื้อนี้เอารถแล่นแล้วจ้ะพี่น้อง สูบแล้วเนาะจ้ะ <laughs> เอาหัวจุกของเฮาออก เขาเอิ้นหยัง ไส้ไก่ออกพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ไปหาซื้อไส้ไก่มาใส่ใหม่นะจ้ะ ลูกศรเนาะจ้ะพี่น้อง ได้ว่าถอดลูกศรออกเลยจ้ะ <laughs> จ้ะ มาลุ้นนำกันนะจ้ะว่ามื้อนี้ได้เห็ดไคบ่เนาะจ้ะ
วันที่ 2 บ่
จ้ะ มื้อนี้วันที่ 2 จ้าพี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้ะ ตอนบ่ายๆจ้า จ้า ดอกแรกของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ขึ้นมาดูแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หาพ้อจ้ะ อีบ่คือจังที่พ่อว่าบ่จ้ะพี่น้อง เห็ดยากหายากเนาะจ้ะ แล้วแต่มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง คันลางมื้อเพิ่นไต่ยามมื้อคืนได้หลาย ยามมื้อเว็นก็สิบ่ค่อยหลายจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยังบ่พ้อจักดอกเลยเนาะจ้ะ มันจะอายพ้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อายเอาความหมานมาแบ่งลาเด้ <laughs> อายกับพ้อเองเนาะจ้ะพี่น้อง ยังบ่พ้อเฮ็ดเนาะจ้ะ
มื้อนี้คือมีแต่ใส่สลานิดหน่อยครับพี่น้อง
อยู่หนึ่ง ดอกหนึ่งนะจ๊ะ
เนี่ยเต็มหน้าเลยครับพี่น้อง
ฮ้อนคักเนาะจ้ะ มื้อนี้พ้อแต่ดอกบานๆนะจ๊ะ มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้ดอกจูมจักดอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
เนี่ยย่อย ขาครับ
กับตาสามขานะจ๊ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอนเดียวกันแต่ว่าออกห่างๆนะจ๊ะ บ่ออกเป็นจุ่มจ้ะ เห็ดไคจ้ะ
ขาขี้หินครับพี่น้อง
ขาวๆอยู่นะจ๊ะ ข้างใต้นะจ๊ะ
บานแต่แข็งครับพี่น้อง
เพราะว่าฝนบ่ตกนะจ๊ะ
มื้อนี้แดดแฮงครับ ก็เลยบานไว
บักบกเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่จ๊ะ ต้นเป็นแบบนี้ ไอ้ต้นไหน น่าจะเป็นต้นนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นเถิงนี่จ้ะ
ลอยลงมาพี่น้อง พายเป็นครับพี่น้อง มันครับพี่น้อง ปอกแล้วไป
หาให้น่ากิน ได้กินบ่เนาะจ้ะพี่น้อง มาละยักษ์
อ๋อ มันคือเสี้ยว
จ้ะ เสี้ยวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผ่าบ่ตรง หลายหน่วยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้นบ่ค่อยใหญ่จ้ะ อีเก็บอยู่จ้ะ อยากกิน
แกะเอาเลย
มันจ้ะพี่น้อง
ไปเป็นเอาไปคั่วให้แซ่บครับพี่น้อง
หนูมักกินแบบบ่คั่วจ้ะ
อาศัยเสาเมื่อยครับพี่น้อง พาพี่น้องเก็บบักบก
แล้วหนูเก็บบักบกคนเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะ
ยังเบิดครับ สองดอกสวยๆครับพี่น้อง เก็บนะครับพี่น้อง สองดอกสวยๆเลยครับ ใหญ่ครับพี่น้อง ได้บ่บก
ได้อยู่จ้ะพี่น้อง เขาบ่ค่อยร่อนแท้ละจ้ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยมาเก็บอีกจ้ะพี่น้อง หน่วยเขาอีกเป็นสีเหลืองๆ หน่วยส่ำ 3 นิ้วเนี่ยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูเห็นหนูอีถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะ บ่ทันร่อนดีเฮียนะจ้ะ
ใหม่ๆเลยครับ
งามๆนะจ๊ะ อู้
ที่
ออกได้บ่เนาะจ้ะ งามดีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ มืออ้ายถึกแล้วจ้ะ บ่รู้ว่าเห็ดเขาออกมาฮอดหม่องใดนะจ้ะ
ใหม่ๆครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ บูใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
อ้ายได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้อง อ้ายเหยียบแล้วจ้ะ
โอ้ เน่าแล้ว
จ้ะ เน่าพอดีนะจ้ะพี่น้อง ไคแต่บ่เน่า คันบ่เน่านี่เครียดให้อ้ายเลยพี่น้อง ย่างกายเห็ดจ้ะ
ตกใจเลยพี่น้อง เข้าให้เลยร้อนฮ้อน ผมนึกว่าเห็นงู
มีดอกหนึ่งอะ นี่กัน เน่าเลย
เอ้า เมื่อวานนี้เขาคือบ่เห็น
เมื่อวานนี้บ่เห็นแล้วจ้ะ
พอดีแบบเป็นเสียนะครับพี่น้อง
เอาดอกตูมจ้ะ
มันคิดใส่
ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ลุขึ้นมาใหม่ๆเลยเนาะจ้ะ
ลุขึ้นมาก็ถืกกินเลยครับ
<laughs>
ห้อยกินครับ
ดอกจีเขาเนาะจ้ะ โอ้ เสียงหักดังเกาะเลยนะจ๊ะ อยู่ลุ่มอีกดอกหนึ่งจ้ะ ได้บ่ เน่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นเสียจ้ะ
ครับ ไม้หัวดึงไป ไข่เลี้ยงครับพี่น้อง เห็ดไคครับพี่น้อง
เมื่อกี้เขาเอาอยู่นี่แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วมันมีอยู่นี่แล้วจ้ะ มื้อนี้บ่ออกเป็นหมู่คือเมื่อวานนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้เขาเจ้ามาหลายเนาะจ้ะ แล้วก็จ้ะ ก็พอเล็มอยู่จ้ะพี่น้อง อีเดียมองละดอกสองดอกไปนะจ้ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆจ้า สองดอกนะจ๊ะ
ใหญ่เลยครับ
ค่ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หากลับแล้วจ้า นั่นจ้ะ
ก่อนกลับบ้านครับพี่น้อง
หากลับแล้วเนาะจ้ะ มอยฮอดรถแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่หนทางเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้จ่งจ้ะ นั่นจ้ะ จ่งอันนี้ไว้จ้ะ กำลังอิดมืดเนาะจ้ะ อ้ายไต่หม้อแบตแล้วจ้ะ ปาดโธ่จ้ะ โอ้ ใหญ่เนาะจ้ะ
ปาด บอยเอาก้อนหินออก ครบบ่
หม้อแบต หม้อแบต หม้อแบตเนาะจ้ะพี่น้อง อ้ายเอาหม้อแบตแยงเห็ด บ่เห็นหงจ้ะ
มันๆก่อนกลับครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดอยากห่างนะครับพี่น้อง คนก็หลายครับ ได้ส่ำนี้ถือว่าพอใจแล้วครับ
หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับบ้านกันจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้า นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานของเฮานะจ้ะ เกินคาดอยู่นะจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี้พ้อมาได้บ่ฮอดโลเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อผู้เดียวนะจ้ะพี่น้อง พ่อกับแม่รวมกันได้โลกว่านั่นจ้ะ เกินคาดมากๆ ถือว่าอีบ่ได้นะจ้ะ ตอนเฮามานี่ก็ เข้าย่าก็มานะจ้ะ อันย่าแบบญาติพี่น้องกันก็มารถหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็คนรู้จักก็มาหลายจ้ะ มื้อนี้นะจ๊ะ เพิ่นมาพร้อมกันนะจ๊ะ คือนัดกันนะจ๊ะพี่น้อง เกินคาดมากๆเลยจ้า ได้หลายอยู่จ้า
เห็ดก็เริ่มออกห่างแล้วครับพี่น้อง
จ้า
ก็นึกว่าอีบ่ได้ปานนี้ครับ จ้า พาพี่น้องมาลองเบิ่งครับ
จ้า หนูคิดว่าเขาออกเป็นชุดเนาะจ้ะเนาะ มาอ้ายเนาะ มื้อวานนี้ชุดหนึ่ง ชุดออกใหม่นะจ๊ะ อันนี้ชุดนำหลังนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวรอออกมาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ จ้า ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ
จ้ะ